สวัสดีครับจะเจอผมช่างหนุ่มจากบริษัท L&P นะครับวันนี้เรามีรถตัวใหม่นะครับเข้ามานะครับจะเป็นรุ่น Super M นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจักรยานไซส์ยักษ์นะครับที่เราทางบริษัทเรามีจำหน่ายนะครับก็ครับก็ของเรามีทั้งหมดสามสีนะครับก็จะเป็นอันดับแรกนะครับเป็นสีเทาเหลือบม่วงนะครับ อันที่สองก็เป็นสีเขียวลูกแพรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาแลมโบนะครับ ครับสเปคของเจ้า Super M คันนี้นะครับอ่าที่เราให้มาจะเป็นกำลังมอเตอร์นะครับแปดร้อยวัตต์นะครับแบตเตอรี่กราฟินอ่าสี่สิบแปดโวลต์สิบสองแอมป์นะครับสี่ลูกนะครับ ครับสำหรับยางของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น สองจุดเจ็ดห้า นะครับขอบสิบนะครับแม็กครับยางหลังก็เท่ากันนะครับ สองจุดเจ็ดห้า ขีดสิบ สำหรับเฟรมของเจ้าตัวนี้นะครับแฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์เหมือนคล้ายๆแฮนด์นักบินนะครับ หน้าจอจะเป็นขนาดใหญ่นะครับตัวนี้แล้วก็ชุดสีเฟรมขนาดใหญ่นะครับของเจ้า Super M คันนี้ นี่นะครับก็จะมีทางเราก็จะมีตัวกันล้มให้นะครับจะเป็นเหล็ก โดยตรงเลยนะครับตัวนี้จะเป็นการล้มการเฟรมการพลาสติกด้านข้างนะครับเวลาล้ม สำหรับเจ้า Super M นะครับเราจะมีที่ห้อยของมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ใส่ของขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ข้างล่างเผื่อน้ำเข้าก็จะมีรูเจาะมาให้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับสองข้างเลย โช้คหลังนะครับอันนี้เราจะให้มาขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับจะเป็นตัว support ด้านหลังได้ดีนะครับนี่ครับ นุ่มนะครับขี่นุ่มดีนะครับ สำหรับโช้คเจ้า Super M คันนี้นะครับโช้คหน้าเราจะให้มาขนาดใหญ่นะครับทดสอบดูครับนี่ครับนุ่ม นะครับขย่มไม่มี สะดุดนะครับนะครับเบาะคนขับเราจะให้มาขนาดใหญ่นะครับแล้วคนซ้อนนะครับแล้วก็พนักพิงหลังอาจจะเป็นขนาดใหญ่นะครับสามารถนั่งได้สองคนนะครับครับสำหรับเจ้า Super M คันนี้นะครับวิธีสตาร์ทเรามีสองวิธีนะครับก็จะมีกุญแจแล้วก็รีโมทนะครับวิธีแรกก็สตาร์ทด้วย กุญแจนะครับ นะครับระบบเซตนะครับ เราจะมีให้ไปสองตัวนะครับแล้วก็วิธีสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับก็จะมีสตาร์ทกด นะครับ เวลาเราลืมกุญแจมา ดับก็ดับด้วยรีโมทนะครับถ้าเปิดด้วยรีโมท นะครับผม ครับผมระบบไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับอันนี้จะเปิดใช้งานจะมีไฟหรี่ขึ้นนะครับขอบด้านล่าง นะครับพอเราจะเปิดไฟสูงนะครับ นะครับเป็น แอล อี ดี คู่นะครับสว่างนะครับตัวนี้สว่างมาก ก็ระบบไฟท้ายนะครับอันนี้ระบบเบรกก็จะมีทั้งระบบเบรกแล้วก็ไฟหรี่ไฟสูงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะสว่างนะครับตัวนี้ แอล อี ดี อันนี้จะเป็นไฟเบรกนะครับ อันนี้ไฟหรี่นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับสว่าง อ่าแล้วก็ระบบไฟเลี้ยวหน้านะครับ จะอยู่ตรงใต้ก้านเบรกซ้ายขวานะครับ ขวานะครับ อ่านะครับ วิธีเปิดนะครับอ่าจะมีวงกลมขึ้น อันนี้จะเป็นบอกลักษณะในการวิ่งเกียร์หนึ่งสองสามนะครับ ว่าเกียร์หนึ่งวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ระยะทางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นค่าสถานะแบตนะครับอ่ามีสี่ขีดนะครับ เขียวสามแดงหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นความเร็วนะครับในการบิดนะครับอ่าแล้วก็จะมีเกียร์นะครับเป็นปุ่มนะครับ นะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับอ่าก็จะมีหนึ่งปุ่ม นะครับถ้าเป็นเกียร์สองนะครับ อ่าสองนะครับ แล้วก็ไปสามครับผม ก็จะมีสามปุ่มนะครับ เป็นสามจุด อ่า เรามาทดสอบแรงบิดนะครับ ของเจ้า Super M คันนี้นะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ นะครับ อ่า สีขาวนี้จะเป็นในการวิ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอกระยะทางกิโลครับวิ่งวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ ไปนะครับ เกียร์สามนะครับ เลขมาจะอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ ล็อก ครับผม ครับก็วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับขับขี่ให้ดูนะครับผม เริ่มเลยครับ นะครับ ขับขี่สบายนะครับเลี้ยวกว้างนะครับ แล้วก็ที่เท้าวางเท้า ใหญ่แล้วก็สบายนะครับไม่ ไม่เกร็งเกินไปนะครับ ก็สำหรับแม่ๆนะครับที่ถูกใจก็ นี่ครับสะดวกสบายนะครับ ไปตลาดนะครับ ขนาดใหญ่ ตะกร้ามีให้ สบายนะครับโฉมใหม่ล่าสุด นะครับ กับ Super M นะครับตัวนี้อันนี้ครับสีพิเศษนะครับ ตัวนี้เราเหลือบม่วงนะครับ สำหรับพิเศษยังไงคือตอนแสงมานะครับ ตอนเราขี่แบบแสงแดดนะครับ มันจะเปลี่ยนสีนะครับ แต่ถ้าเราเข้าที่มืดก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะออกเป็นเหลือบๆครับ ออกเป็นลุ้งๆนะฮะ สวยงามครับ ครับผมสำหรับเขียวลูกพีชนะครับ ตัวนี้นะฮะพิเศษเช่นกันนะครับ จะเป็นสีแบบออกลูกพีชลูกพีชแต่ ไม่ถือว่าเขียวมัทฉะแต่เข้มกว่าเขียวมัทฉะ นิดหนึ่งนะฮะตัวนี้พิเศษมากครับตัวนี้ ครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเทาแลมโบนะครับ สีแบบดุดันนะครับ ในวัยรุ่นนะครับ ตัวสีเทาแลมโบนะครับ ประกาย แบบเข้มดุดันมากครับ สีตัวนี้ นะพิเศษมากครับตัวนี้ สีเทาแลมโบนะครับ ครับก็สำหรับช่างหนุ่มวันนี้นะครับ ที่มารีวิวเจ้า Super M คันนี้นะครับ ที่มาใหม่นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับตัวแทนนะครับของเราได้นะครับก็วันนี้ก็ผมช่างหนุ่มขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม